สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะพามาชม วิธีการถอดและประกอบ หม้อลมปั๊มเบรกไมตี้เอ็ก เชิญรับชมได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการ ถอด น็อตตูดแม่ปั๊ม ออกเพื่อ ถ่ายน้ำมันเบรกนะครับ หาภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่ทนต่อน้ำมันเบรกนะครับ มาทำการรองน้ำมันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เปื้อนห้องเครื่องยนต์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ถอด ปลั๊กไฟสัญญาณเตือนระดับน้ำมันเบรกนะครับ ถอดตาม คลิปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้ประแจปากตายเบอร์ 10 นะครับ ทำการ ขันโดยขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ขันไปที่ สายเบรกได้เลยครับ จุดนี้เขาเรียกสายเบรกนะครับ ถอดขันทุกตัวเลยนะครับ ขันออกทุกตัวเลย ครับ ในกรณีที่ น็อตสายน้ำมันเบรกเนี่ย มีความแน่นเกินไปนะครับ ใช้ประแจปากตายขันไม่ออก อย่าฝืนนะครับ อาจจะทำให้เกลียวหรือว่าหัวน็อต บี้ได้นะครับ ให้ใช้คีมล็อกนะครับ บิดเบาๆนะครับ จับแล้วบิดเบาๆนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็สามารถใช้ปากตายขันได้เลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่า ก่อนอื่นเนี่ยให้หา ผ้าหรือแผ่นยางนะครับ เอามาลองใต้ตูดปั๊มด้วยนะครับ เวลาเราถอดออกเนี่ย ถอดน็อตออกพวกนี้ออกเนี่ย น้ำมันอาจจะหยดใส่ ห้องเครื่องได้นะครับ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อสีภายในห้องเครื่องได้นะครับ แต่หากว่า เราลืม ไม่ได้ใส่เนี่ย ให้เตรียมน้ำผสมซันไลต์หรือผงซักผ้าไว้นะครับ เวลา น้ำมันหกเนี่ย เราก็สามารถฉีดล้างได้เลย นะครับ ครับทำเหมือนกันเลยนะครับน็อตตัวที่2เนี่ยทำเหมือนกันเลย ถ้า มีความแน่นเกินไปเนี่ย ให้ใช้คีมล็อก ขัน นำก่อนนะครับ แล้วใช้ประแจปากตายเบอร์ 10 ขันตามได้เลยนะครับ ตามคลิปเลยครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ใช้แหวนข้างนะครับ หรือทางที่ดีนะครับ ให้เราใช้ บล็อกนะครับ เพื่อทำการขันนะครับ ขันไปที่แป้น ถังลมได้เลยนะครับ ขันออกไปเลยครับน็อตมี4ตัวนะครับ ขันออกไปเลยครับ ระวังน็อตหล่น ด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับ ขันทั้ง4ตัวเลยนะครับ ให้ใช้บล็อกนะครับจะง่ายฝ่า ถ้าแหวนข้าง ลำบากนะครับ ขันให้ครบ4ตัวเลยนะครับ ในกรณีที่มีน้ำมันหยดใส่ห้องเครื่องยนต์นะครับ ให้เรานำน้ำผสมสไลด์นะครับ ใส่ขวดเจาะฝานะครับบีบใส่ในจุดที่น้ำมัน หยดใส่ได้เลยนะครับ ฉีดล้างให้สะอาดนะครับไม่งั้นน้ำมันอาจจะกัดสีในห้องเครื่องยนต์ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปถอดด้านในนะครับ จะมีน็อตเพจ ถังลมนะครับ4ตัวนะครับถอดออกมาเลยนะครับแล้วก็ปลดสลัก เบรกนะครับสลักขาเบรกปลดออกมาได้เลยนะครับจะมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ ปลดออกได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการถอดน็อตเพจเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำการ ยกถังลมออกมาได้เลยนะครับ ค่อยๆยกนะครับ อาจจะติดนิดนึงนะครับค่อยๆยกนะครับ ค่อยๆยกออก ครับได้แล้วครับ แค่นี้ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เป็นขั้นตอนในการตรวจเช็คนะครับ ว่าถังลมใช้ได้หรือไม่นะครับ ถังลมที่เราถอดมาเนี่ยใช้ได้ไหม โดยการนะครับ โดยหลักการนะครับ ถังลมเนี่ยจะต้องไม่มีของเหลวอยู่ข้างในนะครับ จะต้องไม่มีของเหลวเลยนะครับ ถ้ามีถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ ยกของใหม่ใส่ทันทีเลยนะครับ โดยการนะครับใช้นิ้วโป้นะครับ อุดไปที่ รูแวคคัมนะครับ รูแวคคัมคือรูลมเนี่ย รูแวคคัมอุดไปเลยนะครับ แล้วใช้ กดลงไปกับพื้นนะครับ พื้นไม้หรือพื้นปูนก็ได้นะครับ กดเบาๆนะครับ อาจจะมีของเหลวอยู่ข้างในนะครับ อาจจะพุ่งใส่หน้าเราได้นะครับ ในคลิปนี้ ถังตัวนี้ ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ มีน้ำมีของเหลว มีน้ำมันพุ่งออกมานะครับ ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับ หลังจากที่เรา ไปเบิกอะไหล่มาใหม่นะครับ ถังเบิกใหม่นะครับ ให้เรานำใส่ ไปแบบเดิมนะครับ ใส่เหมือนที่เราถอดมานะครับ ถังเก่าเราถอดมาแบบไหน ถังใหม่ให้ใส่ไปแบบนั้นนะครับ โดยสังเกตนะครับ รูลม นะครับ รูลมนะครับ ให้อยู่ ซ้ายมือด้านบนนะครับ ของตัวเรานะครับ ตามคลิปนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ อาจจะติดนิดนึงครับ แต่ไม่ยากเกินความสามารถนะครับ อาจจะมีสายอะไรติดนะฮะให้เช็คให้ดีนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ เพราะเดี๋ยว อาจจะเวลาเราประกอบขันน็อต หน้าเพจให้แน่นเนี่ย อาจจะ หนีบ สาย อะไรต่างๆนะครับ เกิดความเสียหายได้นะครับ จากนั้นให้เราไป ประกอบ ด้านในกันเลยนะครับ การประกอบด้านในนะครับ ให้ประกอบ ลูกชัก เบรก เข้ากับขาเบรกโดยใส่สลัก ยึดปิ้นได้เลยนะครับ ตามด้วยใส่น็อตเพจแล้วขันไล่ขันให้แน่นนะครับ4ตัวให้ครบเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบแม่ปั๊มเบรก เข้ากับหน้าเพจถังลมนะครับ ก่อนอื่น ให้เราทำการถอด กันเกลียวนะครับ สีแดงนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ ดึงออกมาเลย ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ ถอดออกมาทั้งหมด4ตัวเลยนะครับ ถอดให้หมดเลยครับ ให้เหลือไว้แค่ น็อต ตัวผู้นะครับ ให้เหลือไว้แค่น็อตตัวผู้นะครับ ถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ4ตัว เมื่อเราถอดเสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะประกอบแม่ปั๊มทุกครั้งนะครับ ให้เราเช็คแม่ปั๊มก่อนนะครับ ว่ามี การชำรุดไหมครับ มีการรั่วซึมไหมครับ ถ้าแม่ปั๊มรั่วซึมเนี่ย อย่าฝืนประกอบนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนใหม่หรือซ่อมแซมทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่เนี่ย อาจจะทำให้ ถังลมเนี่ย มีน้ำมันเบรกอยู่ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนหรือซ่อมแซมนะครับ ก่อนประกอบนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการประกอบแม่ปั๊มได้เลยนะครับ โดยการประกอบแม่ปั๊มเข้ากับหน้าเพจ กระปุก น้ำมันเบรกจะต้องตั้งอยู่ด้านบนนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยง่ายๆนะครับ ให้เรานำน็อตใส่นะครับน็อตตัวเมียนะครับ ใส่ ที่ เพจ ตัวบนก่อนนะครับ ตัวด้านบนนะครับ หมุนเข้าไปก่อนเลยนะครับ สามารถยึด ให้แน่นได้พอประมาณนะครับ แต่ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ยึดพอประมาณพอนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขันบล็อกเข้าเบาๆพอครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ประกอบ3ทางนะครับ เข้ากับ ไปที่แป้นน็อต2ตัวล่างได้เลยนะครับ โดยการดัดนะครับ จะต้องดัดนิดนึงนะครับ เพราะเป็นสายเบรกแข็งๆนะมันจะต้องดัดนิดนึงนะครับ จากนั้นให้นำตัวเมียน็อตตัวเมียหมุนใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตามคลิปเลยครับ ขันเข้าไปเลยนะครับ พอขันครบ4ตัวนะครับพอขันครบ4ตัวนะครับให้ใช้บล็อกนะครับไล่ขันนะครับ ไล่ขันน็อตหน้าเพจนะครับขันให้แน่นได้เลยนะครับ ขันไปเลยครับขันให้แน่นเลย จากนั้นนะครับ ให้เราทำการใส่น็อต ตูด ปั๊มน้ำมันเบรกนะครับ ตูดน็อตตูดแม่ปั๊มน้ำมันเบรกนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับหมุนแล้วเข้าไปแล้วขันให้แน่นเลยนะครับ ใช้ประแจเบอร์10นะครับขันให้แน่นเลยนะครับ เช็คให้ดีนะครับแน่นไหมนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันเบรก รั่วซึมภายหลังครับ ครับขันตูดปั๊มให้แน่นเลยนะครับ ขันน็อตตูดปั๊มให้แน่นเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราขัน สายเบรกนะครับ2เส้นนะครับเข้าที่เดิมนะครับให้เหมือนกับตอนที่เราขันออกนะครับ ขันเข้าที่เดิมเลยนะครับ แต่สายด้านหน้า ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับเผื่อไว้ไล่ลมออกจากสายเบรกนะครับ ไล่ฟองอากาศออกจากสายเบรกนะครับ ให้หาคนช่วย1คนนะครับ มาช่วย คอย เหยียบเบรกด้านในนะครับเหยียบย้ำๆเบรกด้านในนะครับอีกคนคอยเติมน้ำมันแล้วก็คอยดูอากาศ ว่าออกจากสายหมดหรือยังถ้าออกจากสายหมดแล้วก็คือ เป็นอันว่าใช้ได้นะครับให้ขันให้แน่นได้เลยนะครับ ขันให้แน่นได้เลย ทำการ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ เพื่อไปในขั้นตอนถัดไปนะครับคือการเช็คเบรกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทดลองเบรกหรือเช็คเบรกนะครับ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าเบรกถอยหลังเบรกครับ แรกๆเดินหน้าเบรกถอยหลังเบรกก่อนครับ ถ้า เดินหน้าเบรกได้ถอยหลังเบรกได้ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองขับ ออกไปข้างนอกดูเลยครับลองใช้จริงดู ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับวิธีการถอดประกอบ หม้อลมเบรกนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ ให้ช่างผู้มีฝีมือทำดีกว่าครับ เพราะเบรกสำคัญต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกด ติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ